กลับมาอีกครั้งนะครับกับเรื่องเล่าจากเงามืด สำหรับสายต่อไปของเราในคืนนี้ มาจากอาชีพที่พวกเราคุ้นเคยกันดี โดยเฉพาะในช่วงไม่กี่ปีมานี้ครับ เขาคือผู้ที่นำพาความอร่อยมาให้เราถึงหน้าบ้าน ไรเดอร์ส่งอาหารครับ และตอนนี้เขาก็อยู่ในสายกับเราแล้ว สวัสดีครับคุณตุล
ครับ สวัสดีครับพี่ภาคิน และสวัสดีคุณผู้ฟังทางบ้านครับ ผมตุ่นครับ
เชิญเลยครับคุณตุลเรื่องราวของคุณเป็นมายังไงครับ
ครับพี่ ผมขับไรเดอร์มาได้ประมาณ สามถึงสี่ ปีแล้วครับ เจออะไรมาเยอะ ทั้งลูกค้าแปลกๆ บ้านที่ทางเข้าลึกลับซับซ้อน แต่มีอยู่เคสหนึ่งครับ ที่ผมจำได้ไม่เคยลืมเลย แล้วก็สาบานกับตัวเองว่าจะไม่กลับไปแถวนั้นอีกถ้าไม่จำเป็น เรื่องมันเกิดเมื่อประมาณปีก่อนครับ คืนนั้นเป็นคืนวันธรรมดา ฝนตกพรำๆทั้งวัน งานก็เลยเงียบๆหน่อย ผมจอดรถรอออเดอร์อยู่แถวแถวชานเมือง ก็ดึกแล้วล่ะครับ ประมาณสี่ทุ่มกว่าๆ ผมก็กะว่าถ้าไม่มีออเดอร์อีกสักพัก ก็จะกลับบ้านแล้ว ทันใดนั้นเอง ออเดอร์ก็เด้งเข้ามาครับพี่
มันเป็นออเดอร์ที่แปลกตั้งแต่แรกเห็นเลยครับ ร้านอาหารเป็นร้านข้าวต้มโต้รุ่งธรรมดา แต่จุดหมายที่ให้ไปส่ง ปักหมุดอยู่ที่หมู่บ้านจัดสรรร้างท้ายซอยแห่งหนึ่ง ซึ่งผมคุ้นๆว่าหมู่บ้านนี้สร้างไม่เสร็จ แล้วก็ถูกทิ้งร้างมาเป็นสิบปีแล้วนะ ตอนแรกผมจะกดทิ้งเลยครับพี่ ใครมันจะบ้าสั่งของกินให้ไปส่งที่หมู่บ้านร้างตอนสี่ทุ่ม แต่พอเห็นรายการอาหาร มันก็แค่ข้าวผัดกระเพราหมูสับ ไข่ดาวธรรมดาธรรมดากล่องเดียว แล้วที่สำคัญคือ ค่ารอบมันสูงกว่าปกติเกือบสามเท่า เหมือนกับว่ามันเด้งหาคนอื่นแล้วไม่มีใครกดรับเลย จนระบบมันต้องเพิ่มเงินให้ ด้วยความโลภบวกกับความอยากรู้ ผมก็เลยกดรับงานไปครับ คิดในใจว่าอย่างมากก็คงเป็นพวกวัยรุ่นเข้าไปลองของ หรือไม่ก็เป็นคนงานที่นอนเฝ้าของอยู่แถวนั้นก็ได้ พอผมไปรับอาหารจากร้านเสร็จ ก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปตามทาง ยิ่งลึกเข้าไปในซอยเท่าไหร่ ไฟทางก็ยิ่งน้อยลงเท่านั้น จากบ้านคนก็เริ่มกลายเป็นป่ารกข้างทาง บรรยากาศมันวังเวงแปลกๆครับพี่ ฝนที่ตกพรำๆมันทำให้ถนนเปียกๆ สะท้อนกับไฟหน้ารถผมดูน่ากลัวยังไงก็ไม่รู้ จนในที่สุดผมก็มาถึงหน้าทางเข้าหมู่บ้านร้างที่ว่า มีป้ายโครงการเก่าๆขึ้นสนิม เอนจะล้มไม่ล้มแหล่ ไม่มีป้อมยาม ไม่มีอะไรเลย มีแค่ถนนคอนกรีตแตกๆที่มีหญ้าขึ้นแซมนำเข้าไปในความมืด ผมเปิดแอปดูอีกที ชื่อลูกค้าคือสมชายครับ แล้วมันมีโน้ตเล็กๆ เขียนกำกับไว้ด้วยประโยคที่ทำให้ผมเริ่มใจไม่ดี ให้เอามาวางไว้ที่ศาลพระภูมิหน้าบ้าน ไม่ต้องโทรหา ไม่ต้องกดกริ่ง เงินสดจะวางไว้ให้ใต้จานข้าว เดี๋ยวผมลงไปหยิบเอง ขนผมลุกเลยพี่ ตอนนั้นคืออยากจะยกเลิกออเดอร์แล้วกลับรถเลย แต่ก็มาถึงขนาดนี้แล้ว อีกอย่างมันก็มีเหตุผลที่เขาไม่ให้โทรหานี่นะ อาจจะลูกหลับอยู่ก็ได้ ผมพยายามคิดในแง่ดี แล้วก็ขับเข้าไปช้าๆ ในนั้นมันมืดสนิทเลยครับพี่ มีแต่เสียงแมลงกลางคืนดังระงมไปหมด สองข้างทางเป็นบ้านที่สร้างทิ้งไว้เป็นโครง บางหลังก็สร้างเกือบเสร็จแล้ว แต่ทุกหลังปกคลุมไปด้วยเถาวัลย์ ผมขับไปตาม จี พี เอส จนมันบอกว่าถึงที่หมายแล้ว บ้านหลังที่มันปักหมุด เป็นบ้านเดี่ยวสองชั้นที่ดูจะสมบูรณ์ที่สุดในโครงการแล้วครับ แต่ก็ยังเห็นชัดว่ามันคือบ้านร้าง กระจกหน้าต่างชั้นล่างแตกไปบานหนึ่ง มีวัชพืชขึ้นรกไปหมดจนถึงตัวบ้าน แต่สิ่งหนึ่งที่มันแปลกมาก คือศาลพระภูมิที่หน้าบ้านครับ แปลกยังไงครับ
ศาลพระภูมินั้นดูใหม่และสะอาดมากครับพี่ เหมือนมีคนมาดูแลอยู่ตลอดเวลา มีพวงมาลัยดอกไม้สดๆคล้องอยู่ด้วย ซึ่งมันขัดกับสภาพบ้านที่เหมือนป่าช้าข้างหลังอย่างสิ้นเชิง ผมจอดรถสตาร์ทเครื่องทิ้งไว้ ไม่กล้าดับเครื่องเลยครับพี่ ถือกล่องข้าว เดินตัวเกร็งไปที่ศาลพระภูมิ ผมพยายามส่องไฟฉายจากมือถือเข้าไปในบ้าน มืดตื้อไม่มีวี่แววของสิ่งมีชีวิตเลย ผมได้แต่ภาวนาให้ลูกค้าเป็นคนงานที่นอนอยู่หลังบ้าน หรือที่ไหนสักแห่ง ผมทำตามที่โน้ตบอกครับ วางกล่องข้าวลงบนแท่นปูนหน้าศาล แล้วก็ค่อยๆเอื้อมมือไปยกกล่องข้าวขึ้น เพื่อจะหยิบเงินใต้กล่องข้าว มีธนบัตรใบละร้อยหนึ่งใบ กับเหรียญสิบสองเหรียญวางอยู่จริงๆครับพี่ เป็นเงินหนึ่งร้อยยี่สิบบาทพอดีเป๊ะกับค่าข้าว ผมรีบคว้าเงินและจะหันหลังกลับทันที แต่ในจังหวะนั้นเอง จังหวะที่ผมหันหลัง ผมก็ได้ยินเสียง เป็นเสียงเปิดหน้าต่างไม้ที่ฝืดๆ ดังมาจากชั้นสองของบ้านหลังนั้นครับ อีดหัวใจผมตกไปอยู่ตาตุ่มเลยพี่ ร่างกายมันแข็งไปหมด มันสั่งให้วิ่งแต่ขามันไม่ไป ผมค่อยๆเงยหน้าขึ้นช้าๆ ส่องไฟฉายจากมือถือขึ้นไปทางต้นเสียง ที่หน้าต่างบานหนึ่งบนชั้นสอง ผมเห็นมีคนยืนอยู่จริงๆครับ แต่เขาไม่ได้ยืนชิดหน้าต่าง เขายืนอยู่ลึกเข้าไปในความมืดของห้อง เห็นเป็นแค่เงาตะคุ่มตะคุ่ม รูปร่างเหมือนผู้ชาย แล้วเงาดำนั้นก็ค่อยๆยกมือขึ้น โบกให้ผมช้าๆ ผมสติแตกเลยครับพี่ ไม่คิดอะไรแล้ว ทิ้งความสงสัยทุกอย่าง วิ่งกลับมาที่รถแบบไม่คิดชีวิต
กระโดดขึ้นคร่อมรถ บิดคันเร่งสุดแรงจนล้อหลังปัด แต่ผมก็ประคองรถออกมาได้ ผมบิดหนีออกมาจากซอยนั้น โดยที่ไม่หันกลับไปมองอีกเลยแม้แต่นิดเดียว พอออกมาถึงถนนใหญ่ได้ ผมจอดรถหอบให้แคกเลยครับพี่ หัวใจเต้นเหมือนจะหลุดออกมาข้างนอก พอกำลังจะเก็บเงินเข้ากระเป๋า ผมถึงเพิ่งสังเกตว่า แบงค์ร้อยในมือผม มันเปียกชื้นแล้วก็เย็นเฉียบ เหมือนกับเพิ่งแช่น้ำมา วันรุ่งขึ้น ผมยังช็อกไม่หาย เลยไปเล่าให้พวกรุ่นพี่ไรเดอร์ที่อยู่มานานฟัง พอผมเล่าถึงหมู่บ้านร้างกับลูกค้าชื่อสมชายที่ให้เอาข้าวไปวางไว้ที่ศาลพระภูมิ พี่คนหนึ่งก็หน้าถอดสี แล้วเขาก็เล่าให้ผมฟังว่า เมื่อหลายปีก่อนมีเจ้าของโครงการชื่อสมชายนี่แหละ เขาทุ่มเงินสร้างหมู่บ้านนี้ แต่โดนโกงจนล้มละลาย หมดเนื้อหมดตัว เขาเครียดจัดจนจบชีวิตตัวเอง พร้อมกับภรรยาและลูกในบ้านตัวอย่างหลังที่ผมไปส่งของนั่นแหละครับ ที่เขาบอกว่ามีไรเดอร์หลายคนเคยเจอแบบผม กดรับงานเพราะค่ารอบมันสูง แต่ไม่มีใครเคยกล้ากลับไปรับงานที่นั่นเป็นครั้งที่สองเลย ทุกวันนี้ออเดอร์นั้นก็ยังคงเด้งขึ้นมาในระบบเป็นครั้งคราวในคืนที่เงียบๆครับ และผมก็กดทิ้งมันทุกครั้ง เพราะผมไม่อยากได้ยินเสียงเปิดหน้าต่าง หรือเห็นเงาใครมาโบกมือให้อีกแล้วครับ
โอ้โหตื่นเต้นและลุ้นระทึกมาก ๆ เลยนะครับ ขอบคุณ ขอบคุณคุณตุ่นมาก ๆ ครับ เป็นเรื่องที่น่ากลัวจริง ๆ และเป็นอุทาหรณ์ให้กับเพื่อนๆไรเดอร์ท่านอื่นด้วยนะครับ ยังไงก็ขอให้คุณตุ่นเจอแต่ลูกค้าดีๆ นะครับผม ขอบคุณที่โทรมาเล่าให้เราฟังครับ เอาล่ะครับคุณผู้ฟัง พักกันสักครู่ แล้วกลับมาพบกับเรื่องเล่าสายสุดท้ายของค่ำคืนนี้ครับ